นานาบอนไซครับสาวสวยจากประเทศจีนที่มีความสามารถในการสร้างบอนไซมากๆเลยวันนี้น้องนานาจะพาเพื่อนๆไปทำต้นไม้บอนไซต้นใหญ่ๆครับวิธีการดัดกิ่งต่างๆรวมถึงการขุดล้อมให้รอดด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนี่นะฮะสวนเขานะครับมีความกว้างขวางมากซึ่งสวนนี้นะฮะปลูกต้นไม้ไว้เพื่อการล้อมไปสร้างเป็นบอนไซโดยเฉพาะเลยนะอาจจะเป็นไม้ดัดหรือไม้สวยๆก็ได้นะครับมีทุกขนาดเลยนะครับไม้ใหญ่ไม้กลางไม้เล็กซึ่งวันนี้น้องนานาก็มาที่สวนนี้เพื่อคัดเลือกต้นไม้ครับเพื่อที่จะไปทำเป็นบอนไซสวยๆครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะเป็นต้นนี้แหละครับเพื่อนๆเป็นสนใบพายสวยๆแบบนี้เลยนะซึ่งนะครับการขุดล้อมเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าการปลูกไว้ในดินแบบนี้นะครับรากเขาจะกระจายไปทั่วทิศทางเลยวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้รอดนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปขุดล้อมมาเนี่ยก็คืออย่าให้ตุ้มรากเขาขาดนะครับดินแบบนี้เรียกว่าตุ้มรากครับเพื่อนให้เขาหุ้มกันอยู่แบบนี้อาจจะใช้วัสดุเป็นเชือกเป็นผ้าอะไรก็ได้หุ้มเขาไว้ด้วยเพื่อเวลาขนส่งเนี่ยไม่ให้ตุ้มรากเขาขาดระบบรากฝอยข้างในจะสมบูรณ์ครับเวลาเรานำไปเลี้ยงเนี่ยจะทำให้เขาเติบโตได้ไม่ตายนะครับน้องนานาเริ่มจากการออกแบบกิ่งก่อนนะวางกิ่งก่อนว่าจะทำแบบไหนนะครับดูทรงคร่าวๆจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งในการตัดออกแบบนี้เลยนะ แต่ก่อนที่จะตัดอย่างที่บอกครับต้องวางกิ่งก่อนดูก่อนภาพรวมก่อนว่านะครับเราจะดัดกิ่งไปในทิศทางไหนครับเพื่อนๆพอดัดเสร็จแล้วเนี่ยนะเพื่อนๆเขาจะยังไม่เป็นพุ่มนะหลายๆคนมาดูว่าเอ๊ะดัดแล้วทำไมไม่สวยเท่าเดิมอยากได้พุ่มเหมือนเดิมใช่ครับเพื่อนๆดัดเสร็จเนี่ยต้องรอให้เกิดพุ่มก่อนนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความสวยงามแต่บางคนเนี่ยเวลาดัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความโปร่งความเห็นรายละเอียดกิ่งแบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับน้องนานาก็เริ่มใช้ลวดดัดบอนไซในการพันเข้าลวดแล้วนะ พื้นที่นะครับกิ่งขนาดกิ่งที่มีขนาดใหญ่เนี่ยน้องนานาก็จะใช้ตัวลวดดัดบอนไซขนาดใหญ่หน่อยครับอาจจะขนาดประมาณ1ใน3ของกิ่งครับถ้าขนาดลวดไม่เพียงพอเนี่ยเราก็จะซ้อนทับกัน2ชั้น3ชั้นนะครับแล้วแต่ขนาดของกิ่งเพื่อที่จะดัดกิ่งให้อยู่นะครับ หลังจากนั้นครับน้องนานาก็นำมาประกบกับกระถางขนาดใหญ่เพื่อดูสัดส่วนของเขานะใช้ดินพวกดินอะคาดามะครับเป็นดินที่ระบายอากาศได้ดีนะครับมีความเค็มต่ำครับน้องนานาเริ่มขดเนี่ยครับขดซ้ายขวาไปมาแบบนี้นะครับของกิ่งนะฮะแล้วก็อาจจะมีการยึดเพื่อรั้งกิ่งด้วยบางกิ่งที่มีขนาดใหญ่เทคนิคนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับเพื่อนๆนะล้างไว้จะได้ไม่ต้องใช้ลวดดัดบอนไซในการดัดออกมานะเพราะจะเปลืองลวดมากๆเลยแต่การล้างเนี่ยก็จะช่วยโน้มกิ่งเข้ามาให้อยู่ในองศาที่ต้องการได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยนะฮะสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าทำจริงอ่ะนานพอสมควรเลยนะครับดัดกิ่งไปมาแบบนี้ตั้งยอดไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นอันจบครับต้นไม้สวยๆแบบนี้น้องนานา เป็นหญิงสาวจีนที่มีพรสวรรค์มากๆเลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจลวดดัดบอนไซและอุปกรณ์ตัดแต่งบอนไซต่างๆเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ RakBonsai ครับ